ปิดมาวินาทีแรกก็ทำเอาคนลุกซู่ด้วยความภาคภูมิใจเลยค่ะคุณ เริ่มต้นด้วยเสียงดนตรีที่ดังกึกก้อง พร้อมกับตัวอักษรไทยแลนด์ตัวใหญ่เบิ้มบนจอฉากหลังสีแดงสุดอลังการ พอแสงไฟสาดส่องลงมา เราก็ได้เห็นตัวแทนสาวไทยของเราปรากฏตัวขึ้นในชุดสีทองอร่าม ที่ดูเลอค่าและวิจิตรบรรจงแบบสุดๆ แต่งานนี้บอกเลยว่าน้องไม่ได้มาคนเดียว เพราะมีพี่หนุมานตัวขาวผ่องสวมเครื่องทรงครบเครื่อง เกาะเกี่ยวแนบกายมาด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่หุ่นนิ่ง ๆ ธรรมดานะคะ แต่น้องสามารถเชิดหุ่นให้ขยับแขน ขยับหน้า หันซ้ายหันขวาได้ราวกับมีชีวิตจริง ๆ เป็นการนำเสนอศิลปะโขน และตำนานสุพรรณมัจฉา ผสมผสานกับความงามของนางเงือกในวรรณคดีไทย ได้อย่างลงตัวและชาญฉลาดมาก วินาทีที่น้องเดินก้าวขับมาด้วยความมั่นใจ พร้อมกับเสียงบรรยายภาษาอังกฤษ ที่เล่าถึงแรงบันดาลใจของชุดนี้ ว่ามาจากตำนานนางเงือก และเป็นการเชิดชูความกล้าหาญของผู้หญิงที่ยืนหยัดปกป้องลูกน้อย ซึ่งสื่อถึงพลังและความรักอันยิ่งใหญ่ของสตรีไทย ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกซาบซึ้งใจค่ะ ระหว่างเดินน้องก็ร่ายรำไปด้วย มือไม้ชดช้อยสวยงามตามแบบฉบับสาวไทย ในขณะเดียวกันก็เชิดหุ่นหนุมานให้ทำท่าเหมือนกำลังเกี้ยวพาราสี หยอกล้อ หรือโอบกอดตัวนางงามเอาไว้ ดูแล้วมีสตอรี่ มีเคมีที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ตัวชุดเองก็มีความระยิบระยับเล่นแสงไฟสุดๆ ส่วนหางนางเงือกด้านล่างก็พลิ้วไหวตามจังหวะการเดิน ดูนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ที่สำคัญคือจังหวะการนำเสนอเป๊ะมาก ยิ่งเดินเข้าใกล้หน้าเวที น้องยิ่งส่ง inner ความสุขออกมาผ่านรอยยิ้มที่สดใส สะกดสายตาผู้ชมได้อยู่หมัด ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม พอถึงจุดโพสต์กลางเวที น้องก็จัดท่าจบได้แบบสวยสับ หุ่นหนุมานหันหน้ามาทางผู้ชมพร้อมกับน้องที่ยิ้มหวานสู้ตาย เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบมาก สื่อถึงความประณีตของศิลปะไทยที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก ผสมผสานกับดีไซน์ที่ทันสมัย เป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วอิ่มเอม ตื้นตัน และภูมิใจในความเป็นไทยแบบตะโกนก้องโลกจริง ๆ ค่ะงานนี้ทำถึง ทำจึง สวยสะกดจนวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ
ถัดมาต้องทักทายว่าสบายดีกันก่อนเลยค่ะ เพราะนี่คือคิวของเพื่อนบ้านสุดที่รักของเราอย่างประเทศลาว LAOS นั่นเอง เปิดตัวมาบนฉากหลังสีแดงสุดอลังการ พร้อมตัวหนังสือ LAOS ใหญ่เบิ้ม แต่งานนี้น้องไม่ได้เดินสับขาแบบนางงามฝอนะคะ น้องฟ้อนเปิดตัวออกมาเลยจ้า อ่อนช้อยงดงามตามแบบฉบับสาวล้านช้างเป๊ะๆ ชุดนี้มองแวบเดียวก็รู้เลยว่าต้อง inspire มาจากหลวงพระบางแน่ๆ เพราะ detail งานผ้าซิ่นไหมตีนจกลายละเอียดสีน้ำตาลเข้ม ตัดกับสไบเฉียงสีทองอร่าม เครื่องทองจัดเต็มทั้งสร้อยสังวาลและเครื่องหัวทรงสูง มันช่างขับผิวให้ดูผ่องมีออร่าสุดๆ ยิ่งฟังเสียงบรรยายภาษาอังกฤษในคลิปที่เล่าว่านี่คือชุดนางสังขาร หรือธิดาของท้าวกบิลพรหมในตำนานสงกรานต์ที่เราคุ้นเคยกันดี ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนฟังเรื่องเล่าจากญาติสนิทมิตรสหาย ดูจังหวะการก้าวเดินของน้องสิคะ มีความนวยนาด นุ่มนวล มือไม้กรีดกรายร่ายรำไปตามจังหวะเพลงพื้นเมืองที่ม่วนกุ๊บ น้องส่งรอยยิ้มหวานหยดย้อยที่กล้องตลอดทาง ดูแล้วเจริญหูเจริญตามาก พอมาถึงจุดพอยต์ตรงกลางเวที น้องก็จัดท่าโพสแบบกุลสตรีศรีล้านช้าง ประนมมือไหว้สวยๆหนึ่งกลุ่ม ทำเอาคนดูใจละลายในความน่ารักเรียบร้อย ก่อนจะหมุนตัวโชว์ชายสไบพลิ้วๆด้านหลัง แล้วฟ้อนถอยหลังกลับเข้าไปแบบม่วนๆ จอยๆ ทิ้งท้ายความประทับใจไว้แบบสมบูรณ์แบบ สมกับที่เสียงบรรยายบอกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนความสง่างามของชาวหลวงพระบางจริงๆ ค่ะ เห็นแล้วภูมิใจแทนพี่น้องชาวลาวเลย งามหลายเด้อ
อีกคลิปต้องร้องโอ้โห ให้กับความเหลืองอร่ามแสบตาที่สาดใส่กล้องแบบไม่เกรงใจใคร เรียกว่าซีนเปิดตัวนี่นึกว่าตู้ทองเคลื่อนที่ได้ เพราะแม่จัดเต็มสีทองมาตั้งแต่ยอดชฎายันปลายเล็บ เปิดซีนมาด้วยท่ายืนโพสที่มั่นใจสุดขีด สายตามุ่งมั่นเหมือนจะมาทวงคืนทุกอย่างบนโลกใบนี้ เริ่มไล่สายตาจากยอดมงกุฎก่อนเลย ทรงแหลมเฟี้ยวเปรี้ยวซ่าที่คุ้นตาเหลือเกิน มองผ่านๆนึกว่ายืมมาจากโรงละครแถวๆนี้ ดีไซน์ยอดแหลมเสียดฟ้าที่พยายามจะบอกว่าเป็นศิลปะชั้นสูง แต่ดูไปดูมาก็เหมือนเอาอะไหล่เก่ามาประกอบใหม่ ยิ่งช่วงเครื่องประดับช่วงคอและบ่านี่บอกเลยว่างานถมงานแน่น เหมือนกลัวคนไม่รู้ว่ารวยทอง ลวดลายไทย เอ้ย ลวดลายกนกที่ดูยังไงก็คุ้นตาเหมือนเพิ่งเห็นในงานวัดบ้านเราเมื่อวานนี้ ดูไม่มีลายเซ็นเฉพาะตัวเท่าไหร่ เหมือนหยิบจับอะไรที่ดูขลังๆ มารวมกันไว้ก่อน พอเลื่อนสายตาลงมาที่ชุดช่วงตัว โอ้ยตายแล้ว นี่มันงานปักเลื่อมงานกระจกที่ตะโกนคำว่าอลังการใส่หน้าคนดู แต่พอมองลึกๆในดีไซน์ กลับรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันแพทเทิร์นเดิมอีกแล้วเหรอ ทรงชุดไทย อุ๊ย ไม่ใช่ ทรงชุดประจำชาติที่ดูพยายามจะเคลมความดั้งเดิม แต่ดูยังไงก็เหมือนชุดเช่าถ่ายพรีเวดดิ้งที่เน้นความเวอร์วังไว้ก่อน ไม่มีลูกเล่นหรือการตีความใหม่ๆ ให้ว้าวเลย เรียกว่า play safe ด้วยการถมทองเข้าไปให้ดูขลัง แขนเสื้อยาวปิดมิดชิดพร้อมกำไลข้อมือที่ใส่มาแบบกะจะให้กล้ามขึ้น ดูหนักอึ้งแทนคนใส่ และไฮไลท์ที่พีคที่สุดที่ทำให้ชุดนี้ดูพยายามขั้นสุดคือฉากหลังที่แบกมานั่นแหละจ้า วินาทีที่หันมาเห็นแผงอลังการด้านหลัง ต้องขยี้ตาดูว่านี่นางงามหรือรถแห่กฐิน เพราะเล่นยกปราสาทหินนครวัดจำลองมาแปะไว้หลังแบบดื้อๆเลย คือถ้าคิดอะไรไม่ออก บอกปราสาทหินไว้ก่อน ขายของเก่ากินตลอดกาล ดีไซน์ดูแข็งโป๊ก เหมือนเอาโฟมแกะสลักมาพ่นสีทองทับ แบกความภาคภูมิใจหรือความหนักใจก็ไม่รู้ไว้บนบ่า โครงสร้างดูใหญ่โตมโหฬารจนน่าเป็นห่วงกระดูกสันหลัง แต่มันก็ตอกย้ำความไม่มีเอกลักษณ์ใหม่ได้อย่างชัดเจน คือวนเวียนอยู่กับปราสาทหิน ศิลาแลง และสีทอง ไม่ move on ไปหาดีไซน์ที่ทันสมัย หรือสื่อถึงยุคใหม่ๆ เลย เหมือนสตัฟฟ์ตัวเองไว้ในอดีต แล้วบอกว่านี่คือที่สุดแล้ว จังหวะการโพสท่านี่ก็ได้ใจ ชี้นิ้วสั่งตายไปข้างหน้า อินเนอร์นางพญาที่มั่นใจว่าชุดฉันเลิศสุดในสามโลก นิ้วที่ชี้มาเหมือนจะบอกว่า นี่ของฉัน นั่นก็ของฉัน แต่คนดูทางบ้านอาจจะมองแล้วขำเบาๆว่า จ้า เอาที่สบายใจ การจัดแสงเงาในคลิปหรือภาพก็พยายามบิวให้ดูศักดิ์สิทธิ์ มีรัศมีวงกลมด้านหลังศีรษะ เหมือนเทพเจ้าลงมาจุติ แต่พอดูรวมๆกับปราสาทด้านหลังแล้ว มันดูรกไปหมด เหมือนยัดเยียดทุกอย่างที่คิดว่าเป็นของดีมารวมกันในที่เดียวจนหาจุดโฟกัสไม่เจอ ดูเป็นงานก๊อปเกรด A ที่พยายามตะโกนบอกว่าตัวเองคือของแท้ สรุปจบซีนนี้ด้วยความรู้สึกที่ว่า อีหยังวะ เบาๆ คือสวยแบบเสร็จสรรพ สวยแบบสำเร็จรูป แต่หาความยูนิคไม่เจอ เป็นชุดที่ตะโกนว่า ฉันคือกัมพูชา ด้วยวิธีที่เถอตรงที่สุดคือ แปะปราสาทหินใส่หลัง จบ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องตีความ ศิลปะการออกแบบที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพทางความคิด ดูแล้วก็ได้แต่อมยิ้มแล้วคิดในใจ ว่าปีหน้าก็คงยกปราสาทมาอีกหลังแน่ๆ ไม่เปลี่ยนมุก ไม่เปลี่ยนแนว เน้นขายสตอรี่เดิมๆ ที่เคลม เอ้ย ที่ภูมิใจเสนอ วนไปค่ะ
เปิดซีนฟิลิปปินส์มา วินาทีแรกต้องร้องว้าวให้กับความอลังการงานสร้างที่กระแทกตาแบบเต็มๆ เริ่มจากลุคแรกที่สว่างวาบยิ่งกว่าสปอตไลท์กับชุดสีทองอร่ามที่ดูเหมือนเทพธิดาแห่งรวงข้าว หรือดอกไม้สวรรค์อะไรสักอย่าง ดีไซน์ด้านหลังนี่แผ่ขยายออกเป็นแฉกๆ รัศมีกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนดวงอาทิตย์กำลังเปล่งแสง ลวดลายฉลุบนแผ่นทองด้านหลังละเอียดวิบวับ เล่นกับไฟเวทีสีแดงน้ำเงินด้านหลังได้แบบสะใจสุดๆ พอมองไล่ลงมาที่ตัวชุดบอดี้สูทก็ปักเลื่อมระยิบระยับเข้ากันเป๊ะ มีพู่ระย้าช่วงเอวที่ดูแล้วเวลาเดินคงสะบัดพลิ้วไหวสวยงามน่าดูชม ยิ่งแมทช์กับรองเท้าบูทสีทองสูงปรี๊ด และเฮดพีซทรงสูงที่ประดับด้วยขนนกสีทองฟูฟ่อง ยิ่งส่งให้นางงามดูสง่าผ่าเผย ยืนโพสท่ากางแขนรับพลังจักรวาล พร้อมรอยยิ้มหวานหยดย้อยที่สะกดคนดูอยู่หมัด พอปรับอารมณ์มาดูอีกลุคหนึ่ง บรรยากาศเปลี่ยนจากความสดใสเป็นความขลังระดับตำนานทันที เปิดตัวมาด้วยความอึ้งในความทุ่มทุนสร้าง ที่เล่นยกปราสาทหินทั้งหลังมาแปะไว้บนบ่า ดีเทลของปราสาทด้านหลังนี่เก็บทุกเม็ด ตั้งแต่ยอดปราสาทลงมาถึงฐาน เหมือนย่อส่วนโบราณสถานมาไว้ให้เราดูแบบใกล้ชิด มีวงแหวนรัศมีแฉกๆด้านหลังศีรษะ ที่ช่วยขับเน้นให้ดูเหมือนเทวนารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยลงมาจากสวรรค์ ชุดช่วงตัวเป็นงานปักดิ้นทองลวดลายไทยโบราณที่แน่นเอียดทุกตารางนิ้ว ใส่เครื่องประดับทองทั้งคอทั้งแขน ดูหนักแน่นและทรงพลังมาก แต่ที่เด็ดสุดคืออินเนอร์ของนางงามที่ส่งผ่านมาทางสายตาอันดุดัน พร้อมท่านิ้วชี้พิฆาตที่ยื่นออกมาข้างหน้า เหมือนกำลังร่ายเวทมนต์หรือสั่งการกองทัพให้สยบแทบเท้า ดูแล้วขนลุกในความทรงพลังและความตั้งใจ นำเสนอเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมแบบจัดเต็มไม่มีกั๊ก เรียกว่ากินกันไม่ลงคนละสไตล์ ฝั่งหนึ่งสวยหวานอลังการ อีกฝั่งหนึ่งขลังและน่าเกรงขามสุดๆ